Love is everywhere.
มาจากก็มาถึงช่วง recap เมาส์มอยเมาส์ฉ่ำกับเพราะรักนำทาง EP ที่ 16 EP นี้โอ้ยหวานแบบมันไม่ใช่หวานขนาดนั้นสิมันแบบซึ้งใจปลื้มปริ่มใจมากเนาะ EP นี้ทั้ง EP เราจะเป็นการย้อนเบื้องหลังให้ดูว่าเฮ้ยทำไมพี่โจฮันถึงชอบเยนอตย้อนไปเลยว่าพี่โจฮันเนี่ยแบบทุ่มเทให้กับเยนอตขนาดไหนทั้งที่เยนอตไม่รู้เลยคราวนี้จาก EP ที่แล้วใช่ไหมที่ยายพี่โจฮันเนี่ยก็คือให้เยนอตแบบว่าย้ายหอเลยนะเก็บข้าวของมาอยู่คอนโดกับพี่โจฮันคราวนี้ยายน็อตก็ย้ายมาแล้วแล้วก็ฟิลถามพี่โจฮันถามว่าทำไมพี่ถึงชอบผมนะพี่โจฮันก็เล่าจ้ะว่าเอ้ยทำไมถึงชอบแต่ก่อนจะเล่าอ่ะหนึ่งคำถามที่อยากจะถามจุ๊บหนึ่งที <laughs> ไม่ทิ้งรอยเลยพี่โจฮันคราวนี้ยายน็อตก็แบบอยากรู้ไงก็เลยจุ๊บไปแล้วว่าแบบชอบยายน็อตได้ยังไงพี่โจฮันก็บอกว่าชอบมา3 ปีแล้วมั้งเนาะเราเรื่องก็ได้ย้อนไปจากก็คือว่าพี่โจฮันก็จะแบบว่าตื่นสายเนี่ยไปโรงเรียนจะสายและคุณย่าก็เลยสั่งให้คนขับรถเนี่ยแวะซื้อน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋เนี่ยให้พี่โจฮันกินในรถเหมือนพี่โจฮันเนี่ยกินน้ำเต้าหู้ร้านนี้ประจำเลยเนาะซึ่งเป็นร้านที่ยายน็อตทำงานอยู่ยายน็อตเนี่ยน่าจะทำงานตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะช่วยแม่หาเงินนะจะได้ไม่เป็นภาระแม่ต้องบอกก่อนว่าพี่โจฮันไม่กินหวานพี่โจฮันก็บอกว่าลุงครับผมไม่อยากกินร้านนี้แล้วร้านนี้คือทำหวานมากคือถ้าคนเดิมชงเนี่ยผมไม่กินลูกค้านี้ลุงขับรถไปซื้อก็บอกยายน็อตเลยว่าน้ำเต้าหู้ไม่หวานไม่หวานพอลุงเผลอเท่านั้นแหละยายน็อตลูกชายฉันคือใส่น้ำตาลฉ่ำคือยายน็อตบอกว่าถ้าไม่หวานจะอร่อยได้ยังไงนะก็ฟิลเติมน้ำตาลไปแล้วซึ่งฉากนี้ทำให้ฉันย้อนไปถึงฉากที่ยายน็อตอะชงกาแฟพี่โจฮันแล้วใส่น้ำตาลแบบแอบใส่น้ำตาลเข้มขนาดนั้นอะยายน็อตแกล้งพี่โจฮันตั้งแต่แบบยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำอะคราวนี้พอพี่โจฮัน <laughs> มากินปุ๊บว้ายลุงหวานอีกแล้วแล้วยังไงน้ำเต้าหู้ของยายน็อตฉันบอกเลยว่ามันไม่ร้อนแน่นอนถ้าร้อนน้ำตาลต้องละลายแล้วคือเอาจริงฉันว่าไม่ร้อนคือพี่โจฮันเนี่ยพอได้มาปุ๊บดูดได้เลยนะ น็อตหนูต้องไปปรับปรุงร้านน้ำเต้าหู้ของหนูนะลูกมันไม่ร้อนจริงๆน้ำตาลมันไม่ละลายคราวนี้พี่โจฮันดูดไปมันเลยแบบได้น้ำตาลมาเต็มๆมันก็เลยรสชาติหวานไปสักหน่อยแต่พี่โจฮันก็ติดใจนะคะเนี่ยกินตลอดเลยในช่วงนั้นตอนนั้นพี่โจฮันก็คงแบบเอ้ย เด็กคนนี้ชงอีกแล้วหวานเกินแล้วคราวนี้ยังไง เหมือนเพื่อนพี่โจฮันเปิดร้านเกมอยู่แล้วยายน็อตเนี่ยก็คือติดเกมมาเล่นเกมที่ร้านเพื่อนพี่โจฮันทุกวันเลยนะทำให้พี่โจฮันเนี่ยได้เจอยายน็อตปะปลายบ้างแต่เรื่องเนี่ยที่จะทำให้พี่โจฮันเนี่ยชอบยายน็อตเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากเพื่อนของยายน็อตมาแบบว่าจะให้ยายน็อตช่วยตอบแบบสอบถามอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่ถามเกี่ยวกับว่า คิดอะไรกับคนรวยอะไรอย่างนี้เนาะเอ้ยฉันก็เคยได้ทำนะแบบตอบแบบสำรวจอะไรอย่างเงี้ยแบบไปถามคนนู้นคนนี้คราวนี้ยายน็อตก็เหมือนตอบคำถามได้ตรงใจพี่โจฮันว่ายายน็อตเนี่ยก็คิดว่าคนรวยเนี่ยกว่าจะแบบรวยขึ้นมาได้เขาก็ต้องพยายามเหมือนกันนะประมาณนี้พี่โจฮันเลยถูกใจเริ่มแบบเอ๊ะน้องคนนี้โอ้ยพูดจาถูกใจคือพอพี่โจฮันอะหลังจากฟังที่ยายน็อตพูดเสร็จแล้วก็ feel แบบเหมือนนำคำพูดของยายน็อตอะไปคิดทบทวนอะดูว่าแบบตัวเองดีพอไหมตัวเองแบบมีประโยชน์มีคุณค่าหรือยังเพราะตอนนั้นพี่โจฮันยังไม่เป็นผู้เป็นคนแบบ ขนาดตอนปัจจุบันตอนพี่โจฮันอยู่ม.ปลายมัธยมคือแสบซ่าไม่เรียนไม่เข้าเรียนโดดเรียนการเรียนคือไม่สนใจเลยเป็นเด็กแบบว่าแสบๆคนนึงพอแบบได้ยินคำพูดของยายน็อตก็ทำให้พี่โจฮันอยากเป็นแบบคนที่ดีขึ้นอยากลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูอยากลองช่วยพ่อทำงานดูบ้างแบบไม่ได้อยู่แบบไร้ประโยชน์แบบเรียนก็ไม่เรียนแบบไร้ค่าไปวันๆพี่โจฮันก็คืออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะคำพูดของยายน็อตฉันบอกแล้วว่าแบบคำพูดของยายน็อตต้องมีอะไรสักอย่างให้พี่โจฮันแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบมาถึงปัจจุบันได้ดีขนาดนี้คือแบบพี่โจฮันตอนปัจจุบันนะจะมีความนิ่งขึ้นดูความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำขึ้นมากเลยเนาะต่างจากตอนมัธยมมากเลยอะแกซึ่งยายน็อตตอนที่แบบหนีแม่มาเล่นเกมวันนี้ก็น่ารักคือฉากเนี้ยมันเคยแบบปล่อยมาแล้วแหละใน EP ไหนสัก EP หนึ่งซึ่งก็ทำให้พี่โจฮันเนี่ยแบบเริ่มปิ๊งยายน็อตแล้วเหมือนกันยายน็อตหนีแม่มาเล่นเกมคือมันน่ารักมากเลยเว้ยฉากนั้นอะนะบอกว่าเนี่ยยายน็อตบอกมาทำรายงานกับเพื่อนงานกลุ่มกับเพื่อนเนี่ยแม่ เอาก็จริงไม่แปลกยายน็อตก็คืองานกลุ่มจริงเล่นเกมเป็นงานกลุ่ม <laughs> น็อตไม่ได้บอกว่างานของอะไรงานของโรงเรียนไม่ใช่อันนี้คืองานของเกมเนาะอันนี้เล่นเป็นกลุ่มจริงทำงานเป็นทีมคราวนี้แม่ยายน็อตคือมาตามค่ะแล้วก็แบบว่ามาวีนกลางร้านเกมเลยว่าทำไมไม่กลับบ้านเนี่ยแล้วมาเล่นเกมได้ไงคราวนี้ยายน็อตก็แบบแม่อย่ากอดแม่อย่ากอดเน่เดี๋ยวไปกินข้าวกันแล้วพูดภาษาเหนือคือมันน่ารักมากเลยอะเนาะแล้วยายน็อตอ้อนแม่คือถ้าฉันเป็นพี่โจฮันที่เห็นในตอนนั้นคือฉันก็เอ็นดูยายน็อตนะแบบเด็กคนนี้คือมันน่ารักจริงพี่โจฮันเนี่ยก็คือสิ่งที่ร้านเกมของเพื่อนเลยเนาะมาแอบดูยายน็อตอยู่ตลอดเวลาน่ะพี่โจฮันก็เริ่มมาถามเพื่อนแล้วว่าแบบเฮ้ยยายเจมยายน้องคนนี้คือนิสัยยังไงหรอแบบเริ่มถามนิสัยแหละน้องเป็นคนยังไง คือยายเพื่อนเนี่ยก็รู้เยอะอยู่ รู้เยอะเลยนะเหมือน <laughs> แบบหนูอยู่ข้างบ้านยายน็อตนางรู้ด้วยว่าครอบครัวยายน็อตแบบประมาณไหนพ่อตายไปแล้วอยู่กับแม่นะคราวนี้ก็ช่วยแม่ทำงานหาเงินแล้วก็เนี่ยชอบมาเล่นเกมที่ร้านแล้วก็บอกว่ายายน็อตเนี่ยเป็นคนแบบจิตใจดียิ้มได้ทั้งวันแบบเป็นคนที่อยู่ด้วยน่าจะมีความสุขประมาณนี้อ่ะคราวนี้พี่โจฮันก็เริ่มสนใจขึ้นเรื่อยๆเนาะพอยายน็อตมาร้านเกมเนี่ยพี่โจฮันจะแบบนั่งโต๊ะเกมตรงข้ามกับยายน็อต feel พอยายน็อตแบบเล่นเกมเสร็จแล้วก็บอกว่าโอ้ยหิวจังเลยหิวจังเลยคราวนี้พี่โจฮันเปย์ตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะพี่โจฮันเลิศเกินเธอเปย์ยายน็อตตั้งแต่แบบโอ้โห3 ปีที่แล้วเอาขนมมาให้ยายแก แล้วยายน็อตก็ไม่รู้เลยว่าใครเนี่ยเป็นคนเอาขนมมาให้ฉัน feel เอาขนมมาให้ตลอดแล้วยายน็อตก็แบบไม่รู้ไงว่าคนที่ให้ขนมฉันคือใครยายน็อตก็แบบว่าเขียน Post-it ขอบคุณครับไว้ที่โต๊ะคอมแล้วก็แบบเวลายายน็อตเล่นเกมดึกๆอย่างเงี้ยพี่โจฮันก็อยู่เป็นเพื่อนไงเพราะแบบร้านอย่างเงี้ยอยู่ดึกๆคนเขาก็แบบไปนอนกันหมดแล้วยายน็อตเนี่ยก็จะ feel เล่นเกมดึกพี่โจฮันก็แบบว่าอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยคราวนี้พี่โจฮันก็เหมือนเริ่มชอบยายน็อตแล้วมั้งน้องมาปรึกษาเพื่อนว่าเนี่ยกูชอบคนเนี้ยกูชอบแบบยายน็อตเนาะแบบว่ามันจะแปลกไหมวะถ้าแบบเราจะชอบคนคนนึงทั้งที่แบบเขาไม่ได้ทำอะไรให้เราเลยพี่โจฮันอันเนี้ยคือไม่แปลกฉันก็เป็นแบบเห็นคนนี้แบบน่ารักดีคือฉันไม่เคยคุยด้วยเลยแต่แบบเฮ้ยคนนี้น่ารักดีฉันแบบเจอเขาบ่อยๆอุ้ยแบบเหมือนตกหลุมรักไปเรื่อยๆนะไม่แปลกไม่แปลกพี่โจฮันนะแต่คราวนี้จากเพื่อนก็แบบ feel ชงไงแบบเริ่มมาถามให้เพื่อนมาถามตรงๆเลยว่าน้องตอนนี้มีใครอยู่ไหมพอดีว่าเพื่อนพี่อะชอบนะยายน้องก็บอกว่าตอนนี้ผมมีแฟนแล้วครับคราวนี้แหละพี่โจฮันพอได้ยินปุ๊บเหมือนใจสลายอกหักไอ้อกหักเลยแบบหัวใจแตกออกเป็นเสี่ยงๆเพราะว่ายายน็อตมีแฟนแล้วก็คือยายจ๋าค่ะยายน็อตก็ดีนะตอนนั้นก็คงแบบว่าคือพี่ผมมีแฟนแล้วแบบผมไม่ยุ่งกับใครถึงใครจะมาชอบผมแต่ว่าผมมีแฟนแล้วนะน้องคงเจอผิดจังหวะไปหน่อยคราวนี้พี่โจฮันก็คิดว่าคือฉันไปแบบว่าเริ่มทำงานที่ LA นะก็ดีแล้วจะได้แบบตัดใจจากเยนอตได้คือถ้าฉันอยู่ที่นี่ฉันต้องเห็นเยนอตแบบว่าพาแฟนมาเล่นเกมทุกวันอยู่กับแฟนว่าอันนี้แบบเจ็บปวดใจ น้องก็เลยโอเคฉันจะไปตัดใจที่ LA คราวนี้แหละพี่โจฮันก็ไปจริงๆไปตั้ง1 ปีเนาะเพื่อจะแบบได้ move on จากเยนอตเพราะว่าคิดว่าคงรอไม่ไหวแล้วคิดว่าเยนอตก็คงยังไม่เลิกกับเยจ๋าตอนนี้หรอกคราวนี้พอเวลาผ่านไป1 ปีเนี่ยในระหว่าง1 ปีนี้เยนอตก็แบบว่ามาตามหาพี่โจฮันอยู่บ่อยๆนะมา ถามเพื่อนพี่โจฮันว่าเนี่ยพี่คนที่ให้ขนมผมแบบก่อนหน้านี้หายไปไหนหรอเขาคือใคร จะแบบยายน็อตจะซื้อขนมมาขอบคุณไงคือยายน็อตก็ feel แบบว่าเฮ้ยมีคนคนนึงเคยให้ขนมกับเราทุกวันมีคนคนนึงเคยอยู่เป็นเพื่อนเราตอนที่เราเล่นเกมดึกลุงคนที่มาแบบซื้อน้ำเต้าหู้ไม่หวานอุ้ยตอนนี้หายไปไหนแล้วนะ feel แบบว่าหวงเหวงใจเนาะว่าคนคนนี้แบบหายไปไหนยายน็อตก็เหมือนคบกับยายจ๋ามาได้ปีนึงแล้วเนาะแล้วพี่โจฮันก็กลับมาพอดีใน1ปีคราวนี้พี่โจฮันเนี่ยก็กลับมาแล้วตอนนี้ก็คือพี่โจฮันก็ยัง move on ไม่ได้อยู่ดี move on ไม่ได้เลยเพราะยังไงพอกลับมาปุ๊บก็นี่ซื้อน้ำเต้าหู้ของยายน็อตเหมือนเดิมค่ะนะแล้วก็แอบมาที่ร้านเกมเหมือนเดิมมาอยู่เป็นเพื่อนยายน็อตตอนกลางคืนเหมือนเดิมวันนี้คือน่ารักมากเลยยายน็อตก็แบบว่าเล่นเกมไปใช่ไหมพี่คนนี้มาอีกแล้วมาอยู่เป็นเพื่อนฉันตอนเล่นเกมยายน็อตอาจจะจำหน้าพี่คนนั้นไม่ได้ 100% หรอกเพราะแบบอาจจะเห็นผ่านๆซึ่งก็คือพี่โจฮันนั่นเองเนี่ยพอเล่นเกมเสร็จปุ๊บยายน็อตก็บอกขอบคุณนะคะขอบคุณนะเอ้ยแกไอฉากเนี่ยมันน่ารักมากเลยคือมันเป็น feel ย้อนแบบทั้ง EP เลยอะแต่ตอนนั้นอะยายน็อตก็ยังคบกับยายจ๋าอยู่ไงพี่โจฮันก็คิดว่าแบบจะตัดใจจริงๆแล้วแหละนะคราวนี้จ้ะพอถึงวันปัดฉิมเพื่อนพี่โจฮันเนี่ยก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยโจฮันน้องเนี่ยเหมือนจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะจะไม่มาหาน้องจริงๆหรอแล้ววันนี้เป็นวันปัดฉิมด้วยคราวนี้พี่โจฮันก็แบบรีบมาเลยกลัวแบบไม่ได้เจอยายน็อตอีกซึ่งพอมาถึงปุ๊บนี่ เจอตอนเยจ๋ากำลังบอกเลิกเยน็อตพอดีเลยเยจ๋าฉันยังไม่ได้เคลียร์กับเธอนะเธออะมาแบบบอกเลิกลูกชายฉันตอนวันปัดฉิมแกโดนบอกเลิกในวันปัดฉิมคือเจ็บมากเลยนะเว้ยคือถ้าอยากจะบอกเลิกนี่บอกวันธรรมดาอย่าบอกวันปัดฉิมวันปัดฉิมนี่คือวันสารภาพรักเลยโอ้ยแล้ว feel บอกเลิกลูกชายฉันแล้วลูกชายฉันก็ไงเสียใจแล้วพี่โจฮันก็เห็นพอดีก็เลยคิดว่าหุยทำยังไงยังไม่อยากให้แบบน็อตร้องไห้เลยคือฉันชอบเวลาตอนเนี้ยน็อตยิ้มคราวนี้เยพี่โจฮันก็นี่ feel โทรไปบอกเพื่อนว่ามึงคือแบบน้องโดนบอกเลิกว่ะเฮ้ยแล้วกูต้องทำไงดีวะอ้ายเพื่อนก็บอกว่าให้ไปปลอบแล้วโจฮันก็บอกว่าฉันจะปลอบได้ไงคือน้องไม่รู้จักฉันนี่เพื่อนก็บอกเอาอย่างงี้ลองซื้อของไปให้น้องดูเผื่อน้องจะแบบรู้สึกดีขึ้นคราวนี้พี่โจฮันก็วิ่งเลยวิ่งไปตามหาของว่าเฮ้ยฉันจะเอาอะไรให้ยายน็อตดีแบบปลอบใจยายน็อตซึ่งมาเจอร้าน20 บาทของคุณป้าคนหนึ่งแล้วเจอน้องเป็ดน้องตุ๊กตาน้องเป็ดนั้นอะแขวนอยู่ตรงกลางร้านเลยมีอยู่ตัวเดียวนะไอ้พี่โจฮันก็บอกไม่มีตัวอื่นแล้วหรอ <laughs> คือยายเป็ดมันไม่น่ารักขนาดนั้นเนี่ยถ้าเป็น taste พี่โจฮันพี่โจฮันก็คงไม่ชอบแต่ประเด็นคือมันเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วไม่แบบไม่มีร้านไหนขายแล้วนะคุณป้าบอกเนี่ยเป็ดตัวนี้250ลูกคือพี่โจฮันด้วยความรวยก็คือไม่พกเงินสดพกแต่บัตรเครดิตเท่านั้นก็จะเอาบัตรเครดิตให้ป้าเขาได้แหละแต่ป้าเขาบอกหนูป้าไม่มีเครื่องลูกพี่โจฮันบอกว่าไม่มีกูโอนก็ได้โอนครับ ไม่รับเงินโอนฉันรับแต่เงินสดเท่านั้นจ่ายเยป้าบอกคราวนี้พี่โจฮันบอกอ้าวชิบหายไม่มีเงินสดอะจะทำยังไงดีเนาะคือถ้าจะไปให้แลกในตลาดก็คงแบบไม่ทันแล้วกลัวแบบไม่ได้เจอยายน็อตอีกคราวนี้พี่โจฮันเห็นเลยว่าว้ายนาฬิกา ฉันสละได้ให้ยายป้าไปป้าคือหนูมันแพงลูกมันแพงพี่โจฮันบอกไม่เป็นไรครับผมจะเอาตุ๊กตาเอานาฬิกาไปจะได้จบๆนะคราวนี้ป้าบอกหนูแต่มันแพงลูก ป้าเนี่ยฉันขำมากเลยว่าเขาอยากแบบเขาไม่อยากได้จริงปะวะแล้วคุณป้าก็รับไปเลยฉันเดาได้เลยว่านาฬิกาเรือนนั้นของพี่โจฮันไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทแน่นอนน่าจะราคาหลักแสนไอ้น็อตหนูรู้ไหมลูกว่าเป็ดตัวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ราคา250ธรรมดาแต่มันเป็นราคาหลักแสนพี่โจฮันใช้นาฬิกาเนี่ยซื้อแลกมาเลยเนาะเพื่อจะแบบว่าซื้อเป็ดตัวนั้นมาปลอบใจหนูในวันปัดฉิมในวันที่หนูโดนบอกเลิกแล้วก็เขียน Post-it ว่ายิ้มหน่อยน่ารักมากเป็นว่านะป้าเนี่ยพอได้นาฬิกาพี่โจฮันไปแล้วเนี่ยปิดร้านนะคะขายร้านทิ้งเลยค่ะไปอยู่สุขสบายได้ประมาณเดือน2เดือนนี่แล้วคราวนี้ใจอย่างพี่โจฮัน feel แบบรีบวิ่งเลยเอาตุ๊กตามาให้ยายน็อตแต่พอดีว่าเอาให้เองไม่ได้ไงเพราะแบบยายน็อตไม่รู้จักฉันก็เลยฝากให้คนอื่นนะเอามาให้ยายน็อตเนาะคราวนี้แบบพอยายน็อตได้ตุ๊กตาแล้วดีขึ้นจริงแล้วตุ๊กตาเขียนว่ายิ้มหน่อยแล้วยายน็อตอะคือเป็นคนที่แบบไม่คิดอะไรมากจริงน็อตเป็นคนแบบไม่คิดเยอะอะคือเสียใจแป๊บเดียวคือฉันจะไม่เสียใจนานพอเห็นตุ๊กตาเขาว่ายิ้มหน่อยแล้วมีคนเอามาให้ยายน็อตก็คือดีใจอะแล้วคราวนี้ก็คือลืมยายจ๋าไปเลยจ้ะได้ตุ๊กตาพี่โจฮันปุ๊บลืมยายจ๋าเลยยายน็อตแบบเสียใจแบบแป๊บเดียวอะไม่เสียใจนานอันเนี้ยฉันชอบเนาะแล้วก็ลันลากับเพื่อนได้ปกติแล้วก็นี่มา feel มาปรึกษาเรื่องเยน็อตกับพี่ฮิวที่ร้านเหล้าแล้วพี่ฮิวก็ปรึกษาเรื่องเยเตอร์กับพี่โจฮันอันเนี้ยฉันว่าน่าจะเป็นฉากแรกเลยที่แบบ เยพี่โจฮันกับพี่ฮิวเนี่ยเล่าเรื่องราวของกันและกันฉันก็ว่าทำไมพี่ฮิวรู้เรื่องพี่โจฮันเยอะจังเนาะแล้วพี่โจฮันก็รู้เรื่องพี่ฮิวเยอะจังอ๋อคือเขาเคยพูดเรื่องนี้กันมาก่อนคราวนี้พอยายพี่โจฮันเล่าเรื่องทุกอย่างให้ยายน็อตฟังแล้วยายน็อตฟังแล้วคือน้ำตาซึมร้องไห้กันเลยทีเดียวคือเข้าใจยายน็อตนะคือฉันเพิ่งได้มารู้ว่าคนที่แบบฉันรักในตอนนี้คือเขาเคยแอบชอบเรามาก่อนชอบเรามาแล้วตั้ง3 ปีแล้วก็รอแต่เราเนาะแบบเคยทำอะไรให้เราบ้างมันก็ feel ร้องไห้จริง feel ซึ้งอะถ้าเป็นฉันฉันก็ได้ยินฉันก็ร้องไห้นะแบบฉันไม่รู้อะไรเลยว่าแบบเขาทุ่มเทความรักให้กับเราขนาดนี้อะแบบยายน็อตก็บอกรักพี่โจฮันเลยแบบน็อตรักพี่นะประมาณนี้คราวนี้ก็จบซึ่งตัวอย่าง EP หน้านะหรือเหมือนจะตอนจบแล้วว่า EP หน้าคือตอนจบไหมคือทุกคู่เนี่ยมารวมกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคู่พี่ฮิวเยเตอร์พี่โจฮันเยน็อตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะ feel แบบปิดฉากสมบูรณ์เลย EP หน้าฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขามีกี่ตอนไม่รู้อันนี้คือเหมือนเขาเพิ่มตอนมาป้าตอนแรกเหมือนเขาจะจบแค่16ตอนแต่ก็เหมือนเพิ่มตอนมาคือตอนที่17หรือเปล่าฉันก็ไม่แน่ใจEP หน้าก็คงไม่มีดราม่าอะไรแล้วมั้งคุณพี่เนาะโอยปลื้มปิ่มหัวใจมากกับโจฮันน็อตใน EP นี้ค่ะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการ Reaction Recap เมาส์มอยกับเพราะรักนำทาง EP ที่16นะจ๊ะโอเคเจอกัน EP หน้า EP 17จ้าบ๊ายบาย